ดูด่วนๆ อิชิอิขอระบายปัญหาทีมชาติไทยฟอร์มไม่ดี แฟนบอลตั้งคำถามอิชิอิคนเดิมหายไปไหนเกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จะหนักจะเต็มเรื่องราวควันหลงหลังจากจบศึกฟุตบอลคิงคัพที่จังหวัดกาญจนบุรีกันหน่อยนะครับ อย่างที่ทราบว่าก็มันมีประเด็นดราม่าหลังจบเกมที่พี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับ โดนโมฮัมหมัดอาลีนะครับ ผู้เล่นของอิรักเตะอย่างน่าเกลียด โอ้ก็ทำเอาวงการฟุตบอลไทยวงการฟุตบอลเอเชียเนี่ยรับไม่ได้นะครับ นักเตะอย่างสุพนัทนิเวเทลิตก็บอกว่านี่เป็นการเล่นแบบสกปรก และอีกอย่างนักเตะอิรักอย่างโมฮัมหมัดอาลีโดนทัวร์ลงไปแล้ว เป็นนักเตะที่น่าเกลียดทุเรศมาก เตะแบบนี้ยังไม่ขอโทษอีกนะครับโหเชื่อว่าแฟนบอลทั่วเอเชียเนี่ย รับไม่ได้กับพฤติกรรมแบบนี้นะครับ รถถังจิตเมืองนนท์เนี่ยนักชกจากวันแชมเปี้ยนชิพบอกเลยว่า อยากมาช่วยทีมชาติไทยอยากมาเจอกับโมฮัมหมัดอาลี เออนะครับ ก็โชคดีที่พี่เจชนาธิปไม่ได้เจ็บอะไรมาก ถือว่าโชคดีไป เป็นการเข้าบอลที่น่าเกลียดจริงๆสำหรับโมฮัมหมัดอาลีนะครับเชื่อว่าแฟนบอลเนี่ยคงไปด่าคงไปวิจารณ์กันยับแล้ว แต่มาพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยกันหน่อย อย่างที่ทราบผลงานของทัพช้างศึกทีมชาติไทย ภายใต้การคุมทัพของอิชิอิในช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีทั้งเรื่องของผลการแข่งขัน และไม่ค่อยดีทั้งเรื่องของระบบวิธีการเล่น สังเกตไหมนะครับ ทีมชาติไทยในช่วงหลังน่ะระบบการเล่นวิธีการแท็กติกมัน drop ลงไปเยอะจริงๆนะครับ บอล pressing บีบแดนบนก็ไม่ค่อยมี การเข้าทำเนี่ยความหลากหลายหายไปเยอะครับคุณผู้ชม ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับมาซาทาดะอิชิอิต่างกับเขาที่มาคุมทีมตอนแรก ช่วงหลังเนี่ยผมรู้สึกว่าอิชิอิลองทีมเยอะมาก จนตอนนี้มันหาโครงหาวิธีการที่ชัดเจนไม่เจอแล้ว อย่างเช่นเกมที่เจอกับ อิรักเนี่ยชัดเจนเลยนะครับอิชิอิจัด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงมา เล่นไป เล่นมาเนี่ยหลายระบบในเกมนี้แล้วก็จับนักเตะเนี่ยยืนกันไม่ถูกตำแหน่งบ้าง สลับสับเปลี่ยนจนก็จะเห็นได้ชัดว่าสเปะสปะไปหมด คือต้องพูดอย่างนี้ว่าผมว่าอิชิอิเนี่ยเขา เขาคิดว่านักฟุตบอลไทยจะเป็นเหมือนนักเตะญี่ปุ่นหรือชาติอื่นๆที่นักเตะหนึ่งคนมีความไฮบริดสามารถเล่นหลายตำแหน่งตัวรุกเล่นในทั้งซ้ายขวาหน้า ลงมากลางก็ได้ แต่นักเตะไทยต้องยอมรับคุณภาพช่วงนี้ ไม่ใช่คุณผู้ชม คุณภาพนักเตะไทยเรา drop ลงไป มันไม่เหมือนยุคที่มีพี่อุ้ม พี่ตัง พี่เจ พี่มุ้ยตอน peak ๆเป็นตัวหลักใครมายืนก็สลับกันได้ แต่ชุดนี้ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ให้เขายืนตำแหน่งหนึ่งเนี่ย ผมว่ายังโอเค แต่ถ้าเกิดเขาให้ทำ สามสี่ job ในเกมนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่ามันก็ยาก ก็ต้องยอมรับจริงๆนักเตะไทยคุณภาพเรา drop ลงไป อันนี้คือต้องพูดกันตามตรงนะครับ และยิ่งอิชิอิอยากจะทดลองตรงนู้นตรงนี้ มันก็เลยเป็นที่มาที่เกมรุก อ่าแท็กติกวิธีการมันสเปะสปะไปหมด อันนี้ก็คือเรื่องจริง คือทางแก้ง่ายๆสำหรับผมนะ คืออิชิอิกลับมาไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องลองอะไรละ ในเมื่อคุณภาพนักฟุตบอลไทยเนี่ยมันไม่สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งได้ นักเตะคุณภาพที่จะมาแบกทีมชาติไทยก็มีไม่เยอะ ก็นักเตะแต่ละคนเล่นในตำแหน่งที่ที่เขาถนัด คนถนัดปีกซ้ายก็ยืนปีกซ้าย ปีกขวายืนปีกขวา ตัวรุกก็ตัวรุก หน้าเป้าก็หน้าเป้า ไม่ใช่แบบรักพี่เสียดายน้อง คนนี้ฟอร์มดี อย่างเบนเดวิดเล่นมิดฟิลด์ตัวรุก ขยับมาเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางก็เงียบไปเลยปรเมศเล่นหน้าเป้า เกมล่าสุดถูกจับไปปีกซ้ายมิดฟิลด์ตัวรุกบ้าง มันก็เลยแบบดูตะกุกตะกัก นี่คือสิ่งที่อิชิอาจจะต้องกลับไปแก้ไขคือ ไม่ต้องคิดเยอะ เพราะเชื่อว่า คือตอนนี้แฟนบอลก็ยังไม่ได้ไล่อิชิอิหนักขนาดนั้นนะครับ เพราะทัวร์นาเมนต์สำคัญเนี่ยมันรออยู่ นี่คือทัวร์นาเมนต์ที่ชี้วัดเลยคือชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก โดยจะเจอกับไต้หวันสองแมตช์นัดนี้แหละครับในช่วงเดือนตุลาคมต้องชนะให้ได้ไม่มีทางเลือก ถ้าชนะไม่ได้บอกเลยโอกาสไปเอเชียนคัพรอบสุดท้ายแทบจะจบ ซึ่งผมคิดว่าอยากให้อิชิกลับมาเป็นคนเดิมอย่างที่แฟนบอลต้องการคือ ใช้วิธีการที่มันถูกต้อง แล้วก็จับนักเตะเล่นให้ถูกตำแหน่ง ไม่ต้องทดลองอะไรเยอะ เชื่อว่ามันน่าจะมีรูปแบบและทรงที่ดีกว่านี้ เพื่อนๆว่ายังไงต้องซุยเปิดรับทุกคอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามากันนะครับ เข้ามาวิเคราะห์วิจารณ์กันได้ ทีมชาติไทยเป็นของทุกคนนะครับ ใครก็อยากให้มันดีขึ้นทั้งนั้นแหละ มาร่วมพูดคุยถึงปัญหากัน หลังจบเกมอิชิอิเปิดใจหลายประเด็นครับคุณผู้ชม ประเด็นแรกเนี่ย คือเรื่องของเกมรุก อิชิบอกว่าปัญหาที่ต้องแก้ไขเนี่ย คือเรื่องของแนวรุกคนไทย ที่ได้รับโอกาสน้อยในฟุตบอลไทยลีก แล้วก็ใช้ต่างชาติซะเยอะ เขาบอกว่าเขาเองอาจจะเป็นเพียงเสียงเล็กๆ แต่ปัญหานี้ต้องได้รับความร่วมร่วมมือจากหลายฝ่าย ตอนนี้โควต้าต่างชาติในไทยลีกมีมากทำให้กองหน้าและเซนเตอร์ไทยไม่ได้ลงเล่นบ่อยพอที่จะเก็บประสบการณ์ นี่คือสิ่งที่เราต้องช่วยกันแก้ไข ถ้าอยากให้ทีมชาติไทยแข็งแกร่งขึ้น อันนี้เป็นคำพูดของอิชิอิ นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชม อิชิอินะครับยังบอกอีกว่า การรับมือกับลูกกลางอากาศที่เป็นปัญหาของทีมชาติไทย แน่นอนว่าการเจอกับทีมในทัวร์นาเมนต์นานาชาติก็ต้องเจอกับทีมที่ FIFA Ranking ดีกว่า คิดว่าเขาเนี่ยป้องกันลูกกลางอากาศได้ดีแล้ว ส่วนครึ่งหลังเวลาเราเจอทีมเหนือกว่าช่วงเสี้ยววินาทีผิดพลาดเราก็สามารถเสียประตูได้เลย ส่วนเมื่อวานเกมรุกเนี่ยสื่อก็ได้ถามไปแล้วว่าจำเป็นต้องมีโค้ชกองหน้าหรือไม่ เขาก็ตอบไปแล้วว่าช่วงทีมชาติเรามีเวลารวมตัวกันน้อย สิ่งที่จะเป็นประโยชน์คือเวลาที่นักเตะเล่นในนามสโมสร ถ้าต้องการปรับปรุงที่สโมสรจะมีประโยชน์มากกว่า เพราะทีมชาติจะมีเวลารวมกันแค่ เจ็ดถึงเก้า วันเท่านั้น เราเองก็พยายามฝึกซ้อมเรื่องการจบสกอร์ด้วยเช่นกัน และมองว่าพอเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้ว จะมาซ้อมเรื่องการจบสกอร์ในเรื่องเบื้องต้นอีก เราต้องซ้อมกันมาตั้งแต่เด็กในอะคาเดมี่ ที่ต้องต่อเนื่องถึงจะส่งผลอนาคต โค้ชที่คอยดูแลก็มีส่วนต้องสามารถสอนนักเตะได้ด้วย เรื่องนี้เป็นปัญหาตั้งแต่บอลสโมสรหรือบอลเด็กและมาถึงทีมชาติ นี่อิชิระบายในหลายๆเรื่องนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูยังมีโอกาสแหละ ผมว่ายังไม่ได้โดนปลดหรอก เราต้องดูต่อในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก สองนัดที่เจอไต้หวัน ต้องชนะให้ได้นะครับ เก้า กับ สิบสี่ ตุลาคม ติดตามรับชมกัน ถ้าชนะไม่ได้ ทุกอย่างก็จบครับคุณผู้ชม ผมว่าอิชิอิกลับมาเป็นอิชิคนเดิม ไม่ต้องคิดเยอะ จับนักเตะให้มันถูกต้อง แล้วก็ในเมื่อนักเตะใหม่ๆยังไม่สามารถแบกความหวังได้ อาจจะต้องใช้งานนักเตะ ที่ เก๋าอย่างธีรศิลป์ธีรทรสารัตน์มาช่วยประคองน้องๆ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ เพื่อนๆว่ายังไงคอมเมนต์เข้ามากัน จากนั้นช่วงท้ายคลิปนี้ไปพูดถึงจังหวัดกาญจนบุรีกันหน่อยนะครับ ประธานสโมสรพลังการอย่าง นายแพทย์ประวัตินะครับ ก็ออกมาเปิดใจ หลังจากจัดฟุตบอลคิงคัพปรากฏว่าโหกลายเป็นเรื่องที่ดราม่าเหมือนกันก็บอกว่าในการเตรียมงานการจัดคิงคัพที่จังหวัดกาญเนี่ย ทางเขาเนี่ยโดนกลั่นแกล้งเจตนาร้ายที่จะทำให้อบจ.ขายหน้า แต่เขาต้องเก็บมันไว้ในช่วงที่มีการรื้อสนามหญ้าและมีการลงหญ้าใหม่ มีกลุ่มคนที่ไม่ได้หวังดีกับอบจ.ไม่รักบ้านเกิดตัวเอง ตัดสายไฟเครื่องปั๊มน้ำที่บริเวณริมแม่น้ำแคว ริมแม่น้ำแคว ที่เอามาลด น้ำสนามหญ้าทำให้หญ้าขาดน้ำ กว่าจะหาสายเจอและแก้ไขได้เนี่ยหญ้าตายกว่าสองร้อยตารางเมตรที่สำคัญพวกมันตัดสายไฟไปสี่ครั้งด้วยกันสองครั้งแรกแก้ไขเสร็จก็ติดกล้องเพื่อจับผู้ร้ายมันก็มาตัดอีก แต่กล้องดันจับไม่ได้และสุดท้ายก็โดนครั้งที่สี่ก่อนแข่งสองวันมันตัดเราซ่อมอยู่อย่างนี้ตัดได้ตัดไป และวันแข่งมีมือดีไปปิดวาล์วน้ำอีกทำให้น้ำไม่ไหลไปช่วงหนึ่งแต่สุดท้ายเราก็ผ่านมันได้ที่ไม่ได้บอกทุกคนก่อนเพราะผมไม่อยากให้เสียบรรยากาศและพยายามเก็บและแก้ปัญหาเองต้องขอบคุณกอง เชียร์ที่ฝ่าฟันอุปสรรคมาพร้อมๆกันนะครับส่วนจะจัดคิงคัพครั้งต่อไปหรือเปล่าเนี่ยเขาบอกอยากจัดอีกแต่ตอนนี้พอก่อนอยากให้จังหวัดอื่นจัดบ้างจะได้กระจายความตื่นตัวกระจายเศรษฐกิจไปทั่วๆมันก็มีเรื่องแบบนี้ด้วยนะไม่รู้ว่าอีกคนที่คิดร้ายจะทำไปทำไมแต่บอกว่าที่จังหวัดกาญจนบุรีจัดคิงคัพได้โอเคและสอบผ่านนะอาจจะมีอะไรที่ยังไม่สมบูรณ์แบบไปบ้างแต่เขาเพิ่งจัดครั้งแรกก็ให้อภัยกันได้ก็เดี๋ยวรอดูกันใหม่หลังจากนี้น่าสนใจสำหรับทีมพลังการนะจะได้กลับมาเล่นในบ้านที่สนามกลีบบัวที่ปรับปรุงเป็นเวอร์ชั่นสนามที่ดีมากขึ้นหญ้าเนียนมากขึ้นอัฒจันทร์สวยงามมากขึ้นดูว่าพลังการจะกลับมามีฟอร์มการเล่นที่ดีได้หรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นการเก็บตกเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยที่มาฝากกันนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยที่สำคัญกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับต้องซุยกันด้วยมุ่งสู่ สามแสน ซับไปด้วยกันรวมไปถึงคลิปนี้แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัทในเคสกราโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัทในเคสกราโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ